ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะฮะวันนี้เนี่ย เราเนี่ยก็จะมา คือผมจะมาทำเนี่ยให้ตัวโปรแกรม Nox ของเราเนี่ยเล่น ROV ด้วย 60 fps นะฮะก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปตอนนี้นะครับ ที่ผมใช้ stream นะครับ เป็น 30 fps นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเป็น 60 fps กันนะฮะ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดพวก ตัวโปรแกรมที่จะต้องใช้นะครับผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะฮะ ส่วนเขาบอกไว้เลยครับว่าอันนี้ทำได้เฉพาะบนคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะเอาครับก็อย่างแรกคือเราจะไปดาวน์โหลด Lucky Patcher มากันนะครับ คือก็กดดาวน์โหลดเข้าไปนะฮะ กดดาวน์โหลดเข้าไปเลยแล้วมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้เรานะครับนี่ครับเว็บแรกนะขึ้นดาวน์โหลดให้เรา Lucky Patcher นะครับเบอร์ 5 ก็กดมาก็จะเป็นไฟล์ APK นะครับส่วนตัวที่2ก็คือตัวนี้ครับ GLTools นะครับโหลดมาที่เลื่อนมาข้างล่างนี้แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลดนะครับเหมือนกัน โอเคทีนี้เราได้มาแล้วเราก็เปิดโปรแกรม Nox ขึ้นมาเลยครับ แล้วเมื่อเราได้โปรแกรม Nox ขึ้นมาแล้วนะครับให้เราไป ติดตั้งนะครับโปรแกรมที่เราโหลดมานะครับคือมี Lucky Patcher แล้วก็ไอตัว GLTools นะครับให้กดที่ตรงนี้ครับ 3PK เนี่ย ก็เขาบอกว่าถ้าคุณรู้แหล่งที่อยู่ของมันเนี่ยก็แค่ลากมาใส่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราไปโหลดที่ไหนมานะครับผมก็จะไป search ดูตรงที่ผมดาวน์โหลดไว้ นะครับก็เปิดหน้าจอดาวน์โหลดขึ้นมานะฮะก็จะมี GLTools กับ Lucky Patch อยู่ตรงนี้นะแค่เราลากมาครับเพื่อติดตั้ง นะครับลากใส่ไปเลยนะครับ ลากใส่ไปเลยแล้วก็ลากไปที่ Lucky Patcher ก็ลากใส่ไปมันก็จะติดตั้งนะครับ โอเคมันจะขึ้นมาเป็น 2 ตัวอย่างเงี้ย โอเคครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่ GLTools ก่อนนะครับคลิกเข้าไปเลยนะฮะ อ๋อแล้วมันก็จะ restart หนึ่งครั้งนะเอ้ยโอ้โหมีโฆษณาด้วย ขอไปก่อนใจเย็นก็ปิดโฆษณาไป <laughs> มีโฆษณาแฝงด้วยเวรกรรม โอเคให้เราติ๊กถูกให้หมดก่อนนะครับแล้วก็กด install ไปเลยนะครับเพื่อที่มันจะลงแล้วก็คลิกที่ติดจำตัวเลือกนี้ตลอดไปนะครับ มันก็จะ restart หนึ่งครั้งนะครับ โอเคทีนี้เราตั้งค่า GLTools เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะไปที่นี่แอป to Drive นี่นะฮะ กดคลิกเข้าไปเลยเป็นตัวที่ Lucky Patch ที่เราลงไว้นะครับมันจะถามให้เราติดตั้ง Lucky Patch หรือเปล่านะฮะ เป็นแอปของเขานะครับ โอเค เรากดถัดไปถัดไปเพื่อติดตั้งนะครับ คือถ้าคนไหนกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะให้ขึ้นติดตั้งเลยนะแต่กี้ผมนี่เคยกดเข้ามาแล้วโอเค กดเสร็จสิ้นนะครับเป็นงาน มาแล้ว Lucky Patch นะครับโอเคเมื่อเราติดตั้งแล้วนะครับก็เราก็มาที่Lucky Patcher เลยนะครับ แล้วก็กดจำตัวเลือกนี้ตลอดไปนะครับ <coughs> ครับแล้วเราก็เลือกที่GLTools นะครับ คลิกเข้าไปแล้วครับ ก็เลือกOpen Menu of Patch นะครับ คลิกเข้ามาแล้วก็มาเลือกที่Check App นะครับ Component นี้นะฮะ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกอันที่ 2 นะครับ จะไม่ง่ายก็เช็ค license นะครับ ก็ให้ license เป็นสีเขียวอยู่ เราติ๊กเข้าไป1ทีครับ ให้มันเป็นสีแดงแล้วกด Apply and Reboot นะครับ ครับ แล้วมันก็จะ restart หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาที่ Tool แล้วก็การตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็กดมาที่ GLTools นะครับ แล้วก็กดล้างข้อมูลนะครับ ตกลงไปเลย แล้วก็ออกมาด้านนอกครับ ก็มาเข้าตัว GLTools นะครับ กดเข้าไปเลย โอ้โห มีโฆษณาด้วยเว้ย ปิดมันออกไป โฆษณานะครับ แล้วเราก็มาที่ตัว ROV ของเรานั่นเองครับ กดเข้าไปที่ ROV นะฮะ อันนี้อยากให้ทุกคนทำตามดีๆนะฮะ ครับ แล้วก็ติ๊กที่ตัวแรกเลยนะครับ Enable ที่ Use App นะครับ ติ๊กไป แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ หาคำว่า Use FPS นี่ฮะ ไม่ใช่ นี่ไง Use Fake GPU นะครับ กดติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูก แล้วก็มาที่ Use Template ครับ นะครับ แล้วให้มาที่ Use Template นะครับ เลือกมาที่ Adreno 530 นะครับ โอเค แล้วก็ปิดไปเลย แต่เข้าไปที่ ROV ของเราดูครับ จะเป็น 60 fps หรือเปล่านั้นรอดูกันครับ นะครับ เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาเลือกโหมด frame rate สูงครับ เปิดไปเลยนะครับ ภาพ HD นะครับ แต่เราลองเข้าไป test ที่แคมป์ฝึกก่อนก็ได้นะฮะ จะได้รู้กันว่ามันเป็นยังไงนะ ว่าขึ้น 60 fps จริงๆ หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วฮะ สังเกต FPS ครับทุกคนฮะ FPS เป็น 60 นะครับ โอ้ภาพก็จะลื่นๆเลยนะ
ว้าว
แจ่มเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยก็สอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรจริงๆเนี่ยก็ add มาที่ Facebook ก็ได้ครับ อาจจะช่วยตอบแก้ปัญหาให้ได้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ นะ60 fps เลยนะฮะแจ่มๆเลยครับผม โคตรคูล